สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Kru-Ngor รสสุคนธ์กองเกตนะคะ ทุกเรื่องราวที่ Kru-Ngor ได้เรียนรู้เติบโตมา Kru-Ngor จะเอามาแชร์ไว้ที่นี่เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สิ่งที่สำคัญมากที่ครูบาอาจารย์สอนว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง เมื่อเราฟังซ้ำๆสิ่งเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในจิตของเรา และทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามสิ่งที่เราฟัง Kru-Ngor หวังว่าสิ่งที่ Kru-Ngor แชร์ในวันนี้และต่อๆไปจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนที่ติดตามได้ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ค่ะ Kru-Ngor อยากจะมาบอก สิบ เทคนิคนะคะหรือ สิบ ข้อที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รักตัวเองอย่างถูกต้อง คือที่อยากจะมาแชร์เรื่องนี้เพราะรู้สึกว่า ช่วงนี้ hardcore กันมากเลยกับเรื่องนี้เออมัน มันเป็นสิ่งที่เวลาที่ครูได้รับ ข้อความจากใน Facebook ที่คนส่งเข้ามาในเพจของครูนะคะหรือในทาง ไลน์ แอดก็ดีเนี่ยทุกคนจะมาด้วยปัญหาของคะการแบบ ครูคะ ทำไมหนูอยู่กับเขาแล้วเขาไม่รักหนูเขาไม่แคร์หนูครูคะเจ้านายไม่โปรโมทหนูสักทีหนูไม่กล้าพูดเอ่อไม่กล้าพูดกับลูกน้องที่เขาแก่กว่า แล้วเขาก็มาทำท่ามีอิทธิพลเหนือหนู ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปัญหาหลักๆอ่ะมันเกิดจากการที่เราไม่เห็น คุณค่าของตัวเราเราไม่เห็น value หรือความรักตัวเองเออแล้วบางคนเนี่ยไปถึงขั้นแบบจะฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจากการที่ เราไม่รู้วิธีรักตัวเองจริงๆอ่ะ วันที่ครูไม่เข้าใจคำว่ารักตัวเองอ่ะโอ้โหครูบอบช้ำมากนะ ชีวิตครูบอบช้ำมากโดยที่ไม่รู้แล้วก็เข้าใจว่าเราเป็นคนรักตัวเองมาตั้งแต่เด็กเข้าใจว่าเราเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะความมั่นใจนี่โหมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะแล้วก็เข้าใจว่านี่คือวิถีที่ถูกต้องเป็นคนรักตัวเองแต่ไหนแต่ไร อ่าซึ่งมันก็มีเชื้ออยู่รักตัวเองแต่มันรักไม่เป็นแล้วมันไม่รู้ว่ารักให้มันแบบดีที่สุดอะทำอย่างไร ฉะนั้นวันนี้ครูจึงจะมาแชร์วิธีการสิบข้อนะคะสิบข้อที่ถ้าคุณอยากเป็นคนรักตัวเองหรือถ้าคุณเป็นคนรักตัวเองคุณจะเช็คเลยว่าสิบข้อนี้คุณมีอยู่ในตัวเองตัวเองแล้วหรืออย่างน้อยขอให้ได้มากกว่าครึ่งเริ่มข้อที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งคนรักตัวเองคือจะเป็นพวก depend on ตัวเองคือพึ่งพาตัวเองได้ไม่เอาชีวิตของเราไปพึ่งพิงพึ่งพาคนอื่นสุขทุกข์ของฉันอยู่ที่ฉันไม่ได้อยู่ที่ใคร อ่าซึ่งอันนี้ยากที่สุดเลยรู้ป่ะเพราะธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยจะเอาสุขทุกข์ของเราอะไปพึ่งพิงกับสรรพสิ่งต่างๆอยู่เยอะมากฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราวันนี้ฉันจะสุขได้เพราะแม่ต้องดีพ่อต้องดีฉันจะสุขได้เพราะแฟนต้องดีลูกต้องดีเจ้านายต้องดีฉันถึงจะมีความสุขอันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะแปลว่าเรากำลังทำใช้ชีวิตเป็นเหยื่อ เราใช้ชีวิตเป็นเหยื่อสมมุติวันนี้เราทำงานแล้วเราเจอเจ้านายไม่ดีอ่ะเรารู้สึกว่าเจ้านายคนนี้ไม่มีศีลธรรมเลยเฮ้ยทำไมเจ้านายโกงเขาวะทำไมเจ้านายแบบไม่ดีอ่ะฉันไม่นับถือแต่เรายังอยู่อ่ะแล้วเราก็ยังแบบว่า ก็ก็หนูออกไม่ได้อะครูก็หนูออกไม่ได้อะหนูก็เลยต้องอยู่เนี่ยเล่นบทเหยื่อ ถ้าเกิดเจ้านายไม่ดีคุณไม่คุณไม่สามารถนับถือเขาได้ไปเลย แต่มันไปไม่ได้ไงเพราะฉันไม่นับถือตัวเองมากพอว่าฉันจะเอาตัวเองรอดถ้าฉันต้องออกจากที่นี่ฉันจึงต้องอยู่อ่าใช่ไหมคะฉะนั้นเวลาที่ลักษณะแบบนี้คือเป็นลักษณะของการพึ่งพิง แล้วหลายคนมากชอบมาบ่นกับครูแบบครูขาแฟนหนูห่วยมากครูก็จะถามอ้าวแล้วแกห่วยขนาดไหนเลยเอาคนห่วยมาเป็นแฟนแกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่ะรับรู้แล้วว่า เราคือผู้เลือกอ่ะเราไม่ทำตัวเป็นเหยื่อเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองข้อนี้เป็นสิ่งที่ครูถึงต้องบอกว่าฝึกซะ ฝึกรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะคะ ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองได้มีน้อยใช้น้อยไม่ได้แปลว่าวันนี้มีไม่มีไม่มากพอก็ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะก็มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นแล้วหาวิธีในการสร้างเพิ่มรับผิดชอบตัวเองถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังใช้ชีวิตแบบพึ่งพิงอะค่ะโอกาสที่เราจะรู้สึกสบายมีความสุขปลอดภัยยากมาก เราจะอยู่บนความรู้สึกร้อนรนตลอดเวลาเราจะรู้สึกบนความควบคุมไม่ได้ตลอดเวลานะคะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะสำคัญมากต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะข้อที่สอง ข้อที่สองอันนี้สำคัญมากเลยก็คือการที่เราจะต้อง เชื่อว่าคนคนนี้ คู่ควรกับสิ่งดีๆทุกอย่างบนโลกใบนี้ เชื่อมั่นในตัวเองก่อนเราพูดตอนนี้เลยใครที่นั่งฟัง Kru-Ngor อยู่ตอนนี้ลองพูดในใจก็ได้ถ้าเกิดมีคนอื่นอยู่แล้วไม่กล้าพูดเสียงดังให้พูดขึ้นมาแล้วตบลงมาในหัวใจของเราเลยเบาๆนะไม่ต้องตบอกแล้วก็เลือดกระอักออกมานะคะเอาเอาแค่แบบปึ๊บลงมาแล้วก็บอกว่า ฉันคู่ควรกับทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ดีงามฉันคู่ควรกับสิ่งดีงามทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉันคู่ควรฉันคู่ควรฉันคู่ควรลองพูดคำนี้ไปก่อนในจิตของคุณอาจจะรู้สึกว่าแต่ฉันยังไม่คู่ควรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเบื้องต้นนะวิธีเปลี่ยนที่ง่ายที่สุดเปลี่ยนกายภาพเปลี่ยนง่ายกว่าจิตให้สั่งจิตลงไปก่อนฉันคู่ควรอันเนี้ยเรื่องนี้ครูอยากให้ให้คุณโจอี้มาช่วยแชร์ด้วยนิดนึงเพราะว่าอันนี้คือจุดเปลี่ยนของคุณโจอี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาว่าช่วงไม่รักตัวเองของเขาจนเปลี่ยนมาเป็นรักตัวเองจุดเปลี่ยนของเขาคือข้อสองที่ครูกำลังจะแชร์มาเชิญค่ะคุณโจอี้ปรบมือค่ะพวกเราปรบมือสิคะ
ปรบมือ
นี่
เป็นปรบมือที่ไม่ค่อยได้ยินเสียง แต่รู้สึกถึงใจ
<laughs> คุณโจอี้เล่าจุดเปลี่ยนของคุณตอนนั้นคุณโจอี้ต้องบอกงี้ค่ะ เธอเล่าถึงความหยำเปของเธอก่อนที่เราจะมาเจอกัน
ความหยำเปนี่นะ มันจะมี ร่องหนึ่งคือชีวิตผมเนี่ย ผมต้อง ทำงานเร็วตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วก็
เนื่องจากคุณพ่อเสียชีวิตกระทันหัน
เนื่องจากคุณพ่อเสียชีวิตกระทันหัน แล้วเราก็แบบว่า คือรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีใครมาสามารถมา control ชีวิตเราได้แล้ว ทีนี้เราก็กำหนดชีวิตตัวเอง เราก็เฮ้ยเราหาเงินได้
อืม
เราก็ใช้สิ แล้วใช้แบบไหนล่ะ
อืม
ก็คือกินเที่ยวไง
อืม
กินดื่มปาร์ตี้สนุก
อืม
ออกเที่ยวแบบ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งบางครั้งไปเจ็ดวันเลย ก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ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 จนไปถึงจุดหนึ่งที่มีครั้งหนึ่งแต่อันนี้ต้องแบบ คือก็อายเหมือนกันนะที่มาพูดเรื่องนี้ มีวันหนึ่งเนี่ยผมเดินทางไปต่างประเทศ แล้วผมก็ดื่มในในเลานจ์ในสนามบิน ดื่มดื่มดื่มขึ้นเครื่องบินไปก็ดื่มต่ออีก
อืม
ทีนี้พอจังหวะหนึ่งดื่มอยู่เนี่ยกระพริบตาคือเปิดตามาเนี่ย ผมอยู่ immigration ฮ่องกงละกำลังตรวจพาสปอร์ตอยู่
อืม
ก็ตกใจว่าเฮ้ย
มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
เมื่อกี้ยังอยู่บนเครื่องอยู่
ตะกี้ยังอยู่บนเครื่องแค่แบบความรู้สึกกระพริบตาเลย ทีนี้ผมก็ตกใจเดินเดินไปถึงตรงที่หยิบกระเป๋า กระพริบตาอีกทีนึงคือไปอยู่จีนแล้วอะ
อืม
นั่งรถข้ามฝั่งจากเอ่อฮ่องกงไปเซินเจิ้นเนี่ย แล้วผมแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองวะว่าเราเราพาตัวเองอะไปอยู่ในจุดนี้ได้ยังไง
อืม อืม
ชนิดที่ติดเหล้า
อืม
ติดเหล้าชนิดที่ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเลิกได้ใครบอกว่าเลิกดื่มเนี่ย ผมแบบก็ก็เลิกคบ
อืม
ผมก็ไม่คบเลยก็คือ
หมายถึงถ้าเกิดเพื่อนเธอเลิกดื่มเหล้าเธอเลิกคบเขาเลย
ใช่ ก็คือไม่ก็เขาก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาก็ห่างๆเขาไม่ได้ชวนเขาออกไปอะไรอย่างเนี้ย
เนี่ยแหละค่ะศีลเสมอไหมคะ
ศีลเสมอคือแบบ
ศีลเขาดีแล้วของเรายังไม่ดีไงตอนนั้นน่ะ
เขาเวลาใครบอกว่าไม่ดื่มเนี่ยเราให้ชีวิตเขาอยู่ไปได้ยังไงวะ
คือไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจเลยคืองงมาก
เออ แล้วนอกจากเรื่องกินเหล้าแล้วเนี่ยไปจนถึงจุดหนึ่งไปจนถึงจุดหนึ่งจุดที่โจอี้มีความรัก
มีความรักที่คบกันมาเป็นสิบสิบปีสิบเอ็ดปีจะแต่งงานละ
นะคะ อ่า อ่า
อ่าแล้วก็แต่ในความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหามาตลอดระหว่างทาง
อ่า
ก็คบกันมาเรื่อยๆมันก็ทะเลาะกันคือชีวิตเราที่ที่เราดื่มหรือเขาเรียกว่าปาร์ตี้สนุกอะไรแบบเนี้ยมันก็อยู่ในความเขาเรียกว่าขาดสติ
อืม อืม อืม
ชีวิตมันก็ในความสัมพันธ์มันก็กระทบกันตลอดเวลา
อืม
ถูกไหม
อืม
ทีนี้วันหนึ่งความสัมพันธ์เรามันก็แย่ลงแย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆ
อืม
พร้อมกับสุขภาพผมเอง
อืม
ก็แย่ลงไปด้วย
อืม
เออ
เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะพอมันถึงถึงจุดหนึ่งที่เขาอะก็แบบ sad กับความรักของเขามากเดี๋ยว in เดี๋ยวเอาเดี๋ยว in เดี๋ยวเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็เศร้ามากๆเลยจนกระทั่งวันหนึ่งที่เขากำลังเศร้าคำหนึ่งของพี่สาวของเขาพูดว่า
เขาบอกว่าเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนที่มี something อยู่ในตัวมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีอยู่ในตัวเธอ
อืม อืม
เธอสามารถเป็น someone ได้
อืม
เธอไม่ใช่พวก loser you are winner เขาพูดคำนี้ว่าเธอเป็นพวกแบบ
อืม
hunter นักล่า winner you เป็นคนมีของ
อืม
แล้วทำไม you ยังต้องนั่งจมอยู่ในกองทุกข์อยู่แบบนี้
อืม
ทำไมแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่ ทำไมทำร้ายตัวเองถึงขั้นขีดสุดเลย
อืม
ผมคิดได้ว่า เฮ้ย มันเหมือนแบบมันเตือนใจเราอะพอเตือนใจเราปุ๊บ
อืม
เราก็กลับไป โทรศัพท์หาหาแฟนเก่านะ แล้วบอกว่าโอเคงั้นความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราคงขอหยุดไว้แค่นี้
อืม เนี่ย
ผมไม่เดินต่อละเพราะว่ามันคาราคาซังมานานละ
สิ่งสำคัญตรงนี้นะคะ ที่ครูอยากจะให้ทุกคนได้ฟังเรื่องนี้ก็คือว่า คนเราบางครั้งที่เวลามันไม่รักตัวเอง หรือลืมหรือลืมที่จะรักตัวเอง มันหลงลงไปในวังวน แล้วมันวนทุกข์วนทุกข์
อืม
จนลืมตัวเองไปว่าเรามีค่าขนาดไหน
ลืมว่าเราเป็นใคร
ลืมตัวเองว่าเราเป็นใครและเราคู่ควรกับสิ่งดีๆบนโลกใบนี้แค่ไหน
เออ
ฉะนั้นพอวันหนึ่งที่พี่สาวเขาบอกว่าเธอเธอเป็นคนที่มีของ
อืม
เธอเป็นมากกว่าแค่มาเป็น loser แบบวันนี้ แล้วมันเหมือนแบบกระดิ่งมันเกิดอะติ๊ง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 วันนี้ครูเลยอยากให้พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ลองพูดคำนี้ออกมาในใจของเราเลยว่าเฮ้ยฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆบนโลกอะจำตัวเองให้ได้อะเราทุกคนคือ winner ของชีวิตเราอะเราไม่ใช่ loser อะเราต้องไม่ใช้ชีวิตแบบ
ใช่
loser อีกต่อไปแล้วอะนะคะข้อสามนะคะ
อืม
การที่เราจะเป็นสัญลักษณ์ในการบ่งบอกว่าเราเป็นคนรักตัวเอง คือคนที่ไว้ใจตัวเอง
อืม
trust ตัวเอง โดยการที่บอกว่าไม่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจัดการได้
อืม
ฉันจัดการได้นะคะ คล้ายๆกับอันที่หนึ่ง แต่อันที่หนึ่งแปลว่าฉันรับผิดชอบเลย แต่อันที่สามเนี่ยมันคือคำว่ามันเป็น mindset ของคำว่า trust ตัวเอง
อืม อืม
นะคะ ข้อที่สี่เราไปแบบเร็วเลยนะ
ไปเร็วนะนะอ๋อ <chuckles> ตอนนี้ speed <chuckles>
ข้อที่ speed แล้วนะคะ เพราะว่าข้อที่สองมันสำคัญมากๆจริงหนึ่งกับสองสำคัญมากๆ
เออ
ข้อที่สี่นะคะ อันนี้ก็สำคัญ
เออ
คุณต้องเป็นผู้หมั่นพัฒนาขัดเกลาจิตใจ และสติปัญญาของตัวเอง
อืม
นะคะ Kru-Ngor ขอแยกไว้เป็นข้อสี่กับข้อห้าเลย ข้อสี่คือจิตใจ
อืม
ข้อห้าสติปัญญา แต่ทีเนี้ยในคำว่าจิตใจในที่นี้ครูขอรวมไปถึงจิตใจทางปัญญาทางธรรม ครูพูดง่ายๆว่าปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรม
อืม
ข้อสี่ข้อห้า
อืม
คุณต้องพัฒนาเรื่องนี้
สำคัญมาก
ซึ่งตัวนี้สำคัญมาก นี่คือจุดต่างของคำว่ารักตัวเองกับ spoil ตัวเอง ไอ้เวลาที่เรา spoil ตัวเองอะอย่างสมมุติว่าเราอยากนอนต้องได้นอน อยากกินต้องได้กิน ไม่เห็นต้องใช้ความพยายามอะไรเลยอะอันนั้นนะคุณไม่ได้รักตัวเอง คุณรักกิเลสในตัวคุณ
อ่าใช่
แล้วคุณเป็นทาสกิเลส และพอคุณเป็นทาสกิเลส สุดท้ายระยะยาวใครจะหายนะ คนหายนะคือเรา แล้วตกลงเรารักตัวเองจริงหรือ เราแค่แพ้ทางอีกิเลสมัน
อืม
ถูกไหม อยากโกรธต้องได้ด่า เนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่
อันนี้เจ็บ
เออ
อันนี้แบบเขาเรียกว่าไม่ไม่มีเบรก
ใช
ไม่แล้วก็คิดว่าบางคนคิดนะการไปต่อว่าคนที่ทำผิดเนี่ย
่ อืม
ก็ก็เป็นหนึ่งในการแบบเขาเรียกว่าทำดี
นึกว่านี่คือฮีโร่
คือฮีโร่เป็นครูเออ
อ่าไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
คือถ้าเกิดคนทำผิดเราบอกเราสอนเขาได้ แต่ถ้าเราไปด่าเขา
อืม
เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะทุกคำที่คุณเปล่งออกมานะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเปล่งออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือการที่คุณเปล่งเข้าไปในจิตของคุณ
อืม
นั่นคือการทำร้ายตัวเอง คุณจะต้องขัดเกลาตัวเองนะคะ โดยการเจริญสติและเจริญปัญญา
อืม
เจริญสติ เจริญสติก็คือรู้สติรู้ตัวทั่วพร้อมขณะนี้ที่ฟังครูอยู่จิตลอยมาอยู่กับเสียงครู ใจเกิดความฮึกเหิมขึ้น ใจเกิดฟูขึ้นรู้นะ
อืม
ใจเกิดมองเศร้ารู้ให้เรารู้อย่างเดียว
อืม
รู้สภาวะจิตไป ดำเนินทางปัญญาคือ เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะโพสต์อันหนึ่งให้ ล่าสุด เอ็ม วี พี่ปานที่ง้อให้เธอดู
โอ้ เอ็ม วี ดีมาก
ใครไปหาดูนะเดี๋ยวครูมาโพสต์ในเพจของครูนะคะเป็นเป็น
เออ เออ เดี๋ยวแชร์ไป
เอ็ม วี ชื่อว่าเธอเห็นโครงกระดูกของฉันไหม เราเคยได้ยินเพลงไหม เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหมใช่ไหม หรือบางทีเธอเห็นความรู้สึกฉันไหม เธอเห็นหัวใจฉันไหม แล้วเธอเคยเห็นโครงกระดูกฉันไหม เออ มันคือสายการดำเนินปัญญาให้เรารู้ว่าไม่มีอยู่จริง
อืม
นี่คือของชั่วคราว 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 อนาคตสองคนนี้และคนที่นั่งดูอยู่
ก็จะหายไป
ก็ต้อง หายไปจากโลกนี้ มันคือของชั่วคราว ฉะนั้นเมื่อเราดำเนินตรงนี้ได้ ความที่เราจะอยากไปเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นมันจะน้อยลง
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกจิตของเรา จิตเราจะเข้มแข็งขึ้นนะคะ แล้วจิตของเราจะสามารถไปยังประโยชน์ต่อตัวเองได้ วันนี้คุณมีความอดทน คุณอดทนมากขึ้น
อืม
คุณก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าคุณตอบสนองกิเลส
อืม อืม
สิ่งที่คุณอยากได้ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นนะคะ อันนั้นนี่คือข้อที่สี่นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าคือ ก็เมื่อกี้ที่บอกไป พัฒนา skill
พัฒนาตัวเอง อืม
ความรู้ทางโลก
อืม
นะ คุณมีความสามารถอะไรไปทำให้มันเก่ง ยังไม่มี อยากทำให้มี ก็ไปทำให้เกิดขึ้น
ใช่ สำคัญมาก
นะ
จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตผมเลย
อืม
วันนี้สิ่งที่ที่ Kru-Ngor แชร์เนี่ยเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า principle ที่ผมใช้ แล้วแล้วแล้ว
ใช้อยู่แล้ว
แล้วเกิดกับ เกิดกับตัวเองได้แบบและได้ผลจริงๆ
อืม
หลังจากที่ผมจบความสัมพันธ์ ผมก็ไปพัฒนาตัวเอง
อืม
ตอนเวลาเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่สนุกกับตัวเองเนี่ย สมองเราเนี่ยมันมีร่องความโศกเศร้าในอดีต
อืม
ว่าความโหยหาคิดถึง
อืม
อยากกลับไป อยากกลับไปดื่ม
อืม
ตอนนั้นตัดสินใจเลิกดื่มด้วยนะ วันที่พี่สาวพูดเนี่ย ก็เป็นวันสุดท้ายที่ผมเลิกดื่มเลย
อืม อืม
แล้วก็ไปจบความสัมพันธ์เป็นวันเดียวกันเลย แล้วผมก็พัฒนาตัวเอง สิ่งหนึ่งเลยที่เวลาเราคิด คิดไปถึงอดีตว่า โอ๊ยคิดถึงคนรักเก่า อยากกลับไปหา
อืม
ผมกลับมาใหม่ว่า เชื่อตัวเองว่าอนาคตข้างหน้าดีกว่าอดีตแน่นอน
อืม
สะกดจิตตัวเองทุกวันเลยว่า
อืม
เฮ้ย อนาคตข้างหน้าดีกว่าคนต่อไปที่เราจะเจอต้องดีกว่า
อืม อืม
แล้วผมก็พัฒนาตัวเองเลย เข้าเรียนสัมมนาต่อเนื่อง อบรม อ่านหนังสือ
อืม
คบเขาเรียกว่าก็คุยกับคนที่มีความรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิต
ใช่
อืม
นะข้อนี้สำคัญมากในการที่เราจะเลือกคนที่เราเอาเข้ามาแล้ว
ใช่
hang out อ่ะคนรอบข้างนะคะอันนี้ข้อห้านะคะพัฒนาตัวเองนะคะ
เออ ครับ
ข้อหกค่ะอันนี้สำคัญมาก Take a good care of yourself ค่ะดูแลตัวเองดีๆค่ะดูแลกายภาพเนี้ยร่างกายเนี้ยถึงแม้วันหนึ่งเราจะต้องเผาเขาเข้าไปในเมนเราต้องฝังเขาลงไปในพื้นดินแต่วันนี้เรายังมีเขาอยู่เขาคืออุปกรณ์ที่ดีที่จะให้เราเอาไปใช้สร้างประโยชน์ให้กับชีวิตของเราก็ต้องดูแลเขาให้ดี
อืม จริง
กินให้ดีนอนให้ดีนะคะออกกำลังกายให้ดีทำ
เป็นการเพิ่มเพิ่มเขาเรียกว่า self esteem
ใช่
เป็นการเพิ่ม self confidence
ใช่
เป็นการรักตัวเองอีกทางหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ใช่hardcore กับการออกกำลังกายจนร่างกายต้องเจ็บป่วยหรือหรือต้องใช้เงินมากมายในการดูแลตัวเองที่เวอร์เกินไป
พังอ่า ค่ะ เวอร์วัง ใช่
เอาที่เขาเรียกว่าอยู่ใน routine ที่พัฒนาร่างกายตัวเองได้
ใช่อย่างพวกเราเนี้ยเราก็จะตื่นเช้าขึ้นมาก็ก็ไม่ได้เช้ามากอะไรหรอกก็ไม่ได้แบบตีอะไรเงี้ยค่ะเราก็ตื่นหกโมงครึ่ง
ใช่
ตื่นมาหกโมงครึ่งทำรูทีนเลยก็นั่งสมาธิถ้าวันไหนมีเวลาเยอะก็นั่งชั่วโมงมีเวลาน้อยก็นั่งครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
เออ อ่า กาย ใช่
อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำกันเป็นรูทีนทุกวันอาหารพยายามดูแลที่จะเอาของเข้าไปให้มันดีอะไรที่กินแล้วเรารู้สึกว่าจะต้องทำให้ร่างกายเด็กเขาลำบากก็จะกินน้อยหน่อย
ทุกวัน ครับ ใช่ทางนี้อาจจะน้อยแต่ทางนี้อาจจะเยอะนะ <laughs> ยังมีของชอบเยอะ
<laughs>
แต่ก็เพิ่มการออกกำลังกายแทน
ใช่อ่าโอเคไปต่อนะคะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนะคะ ให้ฝึกเห็นและขอบคุณ
อืม
สิ่งดีๆทุกอย่างบนโลกใบนี้ทั้งตัวเองและสิ่งรอบข้าง
และสิ่งรอบข้าง
นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราอันนี้ฝึกได้เลยนะคะฝึกขอบคุณ
เล็กๆก็ได้นะครับ บางคนคิดว่าต้องแบบได้เงินก้อนใหญ่
ใช่ ใช
ได้ค่วามสำเร็จได้บ้านหลังใหญ่แล้วค่อยขอบคุณ
อ่าไม่ใช่
บางทีเราแค่ขอบคุณรอยยิ้มคนข้างๆอะ
อืม
เออเนี่ยขอบคุณนะครับที่ยิ้มสวยๆให้ดู
<laughs>
คือเราแค่นี้เลย ขอบคุณที่เราได้กินน้ำในเวลาที่เราเหนื่อย ผมมีเอ่อสิ่งหนึ่งที่ผมทำขอบคุณตัวเองบ่อยมากและทุกวันเลย
อืม
ประมาณแบบคือเหมือนตั้งไว้ว่าจะขอบคุณให้ได้ยี่สิบเอ็ดอย่างต่อวัน
อ่า
เริ่มเริ่มเริ่มง่ายๆเลยนะ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้เราได้เกิดมา
อืม
ขอบคุณที่ได้นับถือศาสนาพุทธ ขอบคุณที่ได้ฟังธรรม
ใช่ อืม
ขอบคุณที่มีคุณปู่คุณย่าที่ดี คุณตาคุณยาย ขอบคุณที่มีพี่น้องที่ดี
อืม
ขอบคุณที่ได้เจอเจอแฟนที่ดี ขอบคุณที่มีลูกน้องที่ดี ขอบคุณที่มีเพื่อนร่วมงาน มีคู่ค้า มีซัพพลายเออร์ต่างๆ
อืม
ขอบคุณที่เราได้มีบ้าน มีที่นอน
อืม
มีอาหารดีๆได้ทาน
อืม
เออ เรื่องเล็กๆผมขอบคุณหมดเลย
ใช่แล้วลองลองเล่นๆนะสมมุติเวลาคุณไปร้านอาหารแล้วใคร ใครมาเสิร์ฟอาหารให้คุณอะลองหันไปมองเขาแล้วก็ขอบคุณเขา เขาจะรับไม่รับไม่รู้แต่เราให้ก่อน
อืม
โดยการแบบเอ้ยขอบคุณนะคะ มองไปที่ตาเขาขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริงอะที่เขาอุตส่าห์เอาอาหารมาเสิร์ฟให้กับเราอะ
อันนี้สำคัญ
นะคะ
อืม
ลองดู อันต่อมานะคะ ข้อที่แปดค่ะ โอ้ อันนี้สำคัญมากของคนรักตัวเองนะคะ
ใกล้แล้ว
คือให้อภัยตัวเองซะ
อืม อันนี้สำคัญ
ให้อภัยตัวเองบ้างนะคะ
มาก ๆ
อย่าอะไรกับตัวเองนักเลย เรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วปัญหาคือคนส่วนใหญ่ชอบ perfect
โอ้โฮ อันนี้ก็เป็น ในอดีตก็เป็น
อ่า
ต้อง perfect ก่อน
อ่า
ต้องสมบูรณ์แบบ
ใช่
ต้องมีสิ่งนี้ก่อนถึงจะ
สุข
ถึงจะสุข อันนี้เป็น เป็นเรื่องที่เหมือนกลายเป็นความตึงเครียดนะ
ค่ะ
คนเหล่านี้จะเป็น เขาเรียกว่า ต้องรอให้ทุกอย่างมันมีดีก่อนน่ะ
อืม
ถึงจะค่อย ค่อย ค่อยดีใจ
อืม
เออ
ใช่ ซึ่งเวลาที่เราทำมันไม่ มันไม่ได้อะ เราลองคิดถึงแบบนักวิ่ง นักกีฬาที่เขาได้เหรียญทองอะ เขาต้องพลาดมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หนน่ะ ถ้าเขามานั่งด่าตัวเองมันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะ
อืม
เออ ฉะนั้นเขาให้อภัยตัวเองมันไม่ perfect หรอก เดี๋ยวก็แค่ทำใหม่ไง ก็แค่นั้น
อืม
นะคะ และข้อเก้า โอ้ ข้อนี้ครูชอบมาก
เออ <chuckles>
คือหัวเราะให้บ่อยนะคะ หัวเราะให้ง่าย อ่ะลองเลย หัวเราะไม่มีเหตุผล <laughs> จิกรู <laughs> หัวเราะให้ง่าย
จริง
เสียงหัวเราะเนี่ยแค่คุณหัวเราะปลอมๆ แค่เมื่อกี้ที่ครูแบบ สมมุติเราไม่ต้องขำจริงหรอก
เออ
เราแค่หัวเราะอะไร เดี๋ยวเราก็ขำจริง แล้วพอคุณขำจริงปุ๊บออกมาเนี่ย สารที่ดีๆในร่างกาย มันก็ฮอร์โมนทั้งหลายมันก็หลั่งออกมา
ใช่ แล้วก็ลดความเครียดทั้งวัน
นะ
คือความ เสียง เสียงหัวเราะ หรือการที่เราหัวเราะเนี่ย
อืม
มันทำให้เกิด เขาเรียกว่าสารความสุขอะ
ใช่เอนโดรฟินมันหลั่ง
แล้วตัวเนี้ยมันทำให้เกิด energy ที่ดี
ใช่
ในที่ที่เราอยู่ด้วย
ใช่
แม้กระทั่งในสถานการณ์ที่แบบ อาจจะ วันนั้นอาจจะเจออะไรไม่ดีมาลองหัวเราะกับความผิดพลาดดู
อืม ใช่
เออ
อันเนี้ยคีย์เลยขีดเส้นใต้
เออ
คนที่รักตัวเองจะหัวเราะกับความผิดพลาดของตัวเองได้และจะหัวเราะแม้กระทั่งจุดอ่อนของตัวเอง
เออ
ลองคิดเล่นๆนะ สมมุติว่าคุณโจอี้เผลอตด <laughs> สมมุติ
<chuckles> ตะกี้เพิ่งเรอไป <chuckles>
เสร็จปุ๊บ สมมติว่าเขาเผลอตดเงี้ย ตดปื้ดออกมาเงี้ย แล้วเราก็แบบว่า โจอี้ตดเหรอ แล้วก็หัวเราะกันไป แทนที่เขาจะแบบ ถ้าเป็นแต่ก่อนโจอี้จะเป็นไง
เกะ เปล่า ๆ ไม่ อะไร
เออ แล้วตีโกรธด้วย
เออ
ตีโกรธ
ไปโกรธแบบทำไมเธอต้องพูดดังเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน <chuckles>
<laughs> คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย กับความผิดพลาดของตัวเอง นึกออกไหมคะ วัน วันนี้ลองหัวเราะกับความ ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองดู วันนี้ถ้าเราอาจจะเพื่อนบอกอ้วนจังเลย เออ <laughs> เออ ช่วงนี้กินเยอะนะคะ
ใช่
เราไม่ได้แปลว่าเราหัวเราะแล้วเราจะไม่แก้ปัญหานะไม่ใช่เราหัวเราะกลบเกลื่อน
อืม
ไม่ใช่หัวเราะหนีปัญหา แต่เราหัวเราะเพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะฉันมีค่ามากกว่าแค่อ้วน ฉันมีค่ามากกว่าแค่เผลอตดสแลบออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ ลองหัวเราะกับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ และข้อสุดท้ายค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือ หัดสร้างประโยชน์ให้โลกใบนี้บ้าง
อืม
โลกใบนี้คือออกจากตัวเองอะค่ะ ลองทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างนะคะ ผู้คนไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ไม่ต้องไปกู้โลกนะคะ
อืม
ไม่ต้องไปกู้ชาติอะไรที่ไหนนะคะ ลองสร้างประโยชน์เล็กๆน้อยๆ เห็น ขยะอยู่ที่พื้นลองเอาไปเก็บ ลองไปทิ้งนะคะ
อืม
ลองส่งรอยยิ้มให้กับคนอื่น ลอง วันนี้มีความรู้อะไร คุณโจอี้มีความรู้ด้านการขาย เอาความความรู้ด้านการขายแชร์ให้กับคนอื่น คุณว่ามีความรู้ด้านเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
psychology จิตวิทยาการแสดงก็มาแชร์มามาแบ่งปัน
ครับ
เพราะเมื่อไหร่ที่เราได้เป็นผู้ให้จิตเราจะฟูมาก แล้วพอจิตเราฟูขึ้นมาเนี่ย มันคือจิตที่ดีที่จะเอาไปทำสิ่งดีๆในโลกใบนี้ได้อีกเยอะ แต่ที่
ใช่
Kru-Ngor เอาข้อนี้มาไว้เป็นข้อสุดท้าย เพราะว่ามันคือสิ่งที่ ถ้าเราจะหวังแต่จะไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่น โดยที่เราไม่รู้จักสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง
ใช่
มันจะกลายเป็นความรักที่ไม่จริง มันจะเป็นการให้คนอื่นเพราะอะไร รักเพราะอยากให้คนอื่นมารักเรา
อืม
อ่า อันนี้ไม่ใช่ละ
เป็นการขอความรักอีกทางหนึ่ง
ใช่ ฉะนั้นการให้ในแบบนี้คือจะต้องเกิดจากการที่เราอิ่มเต็มอ่ะ
ใช่
มีมากพอในใจนะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะด้วย
อืม
นะมีความมีความสามารถในการที่จะให้ความสุขกับคนอื่นเท่าที่เรามี
เล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ได้นะครับ
ใช่ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ Kru-Ngor รสสุคนธ์กองเกต มาเติบโตด้วยกันนะคะ